ศรีวิชัย น้อยใจแม่เหรอลูก
กษัตริย์ที่ไม่สามารถแม้แต่จะปกป้องน้องสาวของตัวเองได้ก็คงจะไร้ความหมาย ไม่แคล้วโดนท้าวกระเวทยึดเมืองไป ลูกจะไปอยู่กับน้องนพเก้า ร่วมฝึกวิชาต่อสู้กับท่านฤาษีพระเจ้าค่ะ
เสด็จด้านนี้พระเจ้าค่ะ ทรงระวังด้วยนะพระเจ้าค่ะ ทรงระวังนะพระเจ้าค่ะ พระโอรส ทรงอย่าขยับนะพระเจ้าค่ะ
พี่มันก็ โอ๊ย
โอรสโอรส อย่าบรรทมนะพระเจ้าค่ะพระโอรส พระโอรส
ถอยไปเดี๋ยวเราจัดการเอง
เจ้าเป็นใคร
เราคือหนึ่งในร่างของนพเก้า
พระโอรส ถูกงูพิษฉก ตอนนี้ พิษน่าจะเจ้าค่ะ
เงียบ
พระโอรส
เจ้าเป็นนางฟ้า
พระโอรสไม่ใช่นางฟ้าที่ไหนหรอกพระเจ้าค่ะ นี่พระธิดาเองพระเจ้าค่ะ
น้องชื่อเพทาย เพทาย
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาทรงเพียรไพฑูรย์เพทาย